Fake and feel like ketamine. Real talk pouring Hennessy. Yeah, I got some new feelings, I got some new feelings that make you uncomfortable. You bring out all the good in me. Yeah. I see what I'll never be. 'Cause I got me some reason to lock all my keys in the car that we're taking.
สวัสดีครับ วันนี้พบกับซิ่งอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่รถบ้านคุณฉัตรชัยนะครับ ตอนนี้นะครับซิ่งเปิดประตูสไลด์ด้านขวามานะครับ อันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เจ้าคันนี้นะครับเป็นตัว TOYOTA VENTURY นะครับ สองจุดเจ็ด G นะครับ รถตัว VENTURY เนี่ยความพิเศษของเขานะครับก็คือประตูสไลด์สองด้านนั่นเองนะครับ เพราะว่าปกติถ้าเป็นตัว Commuter นะครับจะสไลด์ด้านซ้ายด้านเดียวนะ อันนี้จะสไลด์ได้ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยนะครับ เจ้าคันนี้นะครับมีความน่าสนใจยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเขาจะเป็นยังไงแล้วก็น่าใช้น่าสนใจขนาดไหน ตามที่มาเลยครับ ไปเลยครับ เรามาดูในส่วนของสภาพรถของเจ้า TOYOTA VENTURY สองจุดเจ็ด G คันนี้ดีกว่านะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับธรรมดานะครับ พร้อมกับมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับ ตัว Ventury นะครับจะเป็นรถตู้นะครับหลังคาเตี้ยนะครับ จะรูปโฉมเขาจะสไตล์ประมาณนี้นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องการจดทะเบียนนะครับ เพราะว่าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เป็นรถตู้นั่ง สี่ ตอนนะครับผมป้ายทะเบียนเป็นป้ายฟ้าถูกต้องนะครับ เวลาไปเจอด่านไม่ต้องกังวลเลยนะครับ เพราะว่าคันนี้จดถูกต้องตามขนส่งเป๊ะๆเลยนะครับผมอ่ะเรามาดูด้านนี้นะครับ ตัวนี้ล้อแม็กของเขานะครับ เป็นแม็กเดิมจากโรงงานโตโยต้านะครับ ตัวยางนะครับ ดอกยังเหลืออยู่เยอะเลยนะครับผมก็ถือว่าเอาไปก็ยังใช้ได้อีกยาวๆนะครับ ประตูสไลด์นะครับ เปิดให้ดูเลยนะครับผมเป็นประตูสไลด์สองด้านนะครับอ่าอันนี้สไลด์ด้านขวานะครับ ตัวเบาะภายในนะครับรุ่นนี้ทำเป็นเบาะหนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแอร์นะครับมีทั้งตอนหน้าแล้วก็ตอนหลังนะครับ และคันนี้นะครับพิเศษไปกว่านั้นนะครับ มีจอกลางติดตั้งมาให้เพิ่มด้วยนะครับผมนี่นะครับ ก็เรียกว่าสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานแล้วก็อารมณ์ของเขาเรียกอะไรเหมือนสไตล์รถครอบครัวนะครับ เพราะว่ามีจอกลางมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อดีกว่าครับ ว่ารุ่นนี้นะครับความพิเศษของเบาะด้านหลังของเขาเนี่ยต่างจากรุ่นอื่นยังไง เดี๋ยวซิ่งพาไปชมไปเลยครับ เรามาดูความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของเจ้า TOYOTA VENTURY คันนี้นะครับที่ไม่เหมือนใครในสไตล์รถตู้นะครับ ตัวนี้นะครับตัวเบาะแถวสุดท้ายของเขาเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้หลากหลายนะครับ เช่น เราสามารถพับราบไปได้นะครับ เดี๋ยวพับให้ดูนะครับ เราพับราบไปแบบนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับผม เราพับราบไปได้นะพอดีติดเบาะแถวนี้นะครับ ยังไม่ได้ทำให้ดู เราพับราบไปได้แล้วปุ๊บไม่พอนะครับคันนี้นะครับเบาะของเขาเนี่ยสามารถพับเก็บด้านข้างได้นะครับ เดี๋ยวเราทำอินเสิร์ตไปให้ลูกค้าดู อันนี้คือความพิเศษของเขาอีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันชัดเจนดีกว่าครับว่าคันนี้เบาะเขาเป็นยังไงบ้างสภาพจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวตามซิ่งมาเลยครับ สำหรับเจ้าตัว TOYOTA VENTURY สองจุดเจ็ด G ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะครับ ราคาเราตั้งเอาไว้เพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ เรียกว่าเป็นรถครอบครัวที่ราคาย่อมเยาจับต้องได้นะครับ ใช้ได้ทั่วโอกาสเลยนะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้นะครับ บอกได้เลยนะครับ คันนี้สามารถกู้ได้เต็มเลยนะครับ ฟรีดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ยังผ่อนได้นานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ เดือนนะครับ ดอกเบี้ยถูกมากๆเลยนะครับ ใครที่สนใจตอนนี้นะครับ โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์สอง สี่หนึ่งสาม สี่สี่สี่หก นะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ก่อนส่งมอบนะครับ เรามีบริการขัดเคลือบสีฟรีให้นะครับ มีบริการส่งรถ door to door ถึงหน้าบ้านคุณลูกค้าเลยนะครับ แล้วก็มีบริการฆ่าเชื้ออบโอโซนให้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ซิ่งขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ